บทสวดบูชาพระแม่ธรณี ตั้งนะโมสาม นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ตัสสาเกสีสโต ยะถาคงคา โสตัง ปะวัตตันติ มาระเสนา ปฏิทาตุง ปริมาณานุภาเวนะ มาระเสนา ปะราชิตา นิโสนิสัง ปาลายันติ วิทังเสนติ อเสสะโต สาธุ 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 สังฆาตัง โลตังกะวิทู ตันติพุทติง นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ ตัสสะเกสีสโต ยะถาคงคา โสตัง ปะวัตตันติ มาระเสนา ปฏิทาตุง ปริมาณานุภาเวนะ มาระเสนา ปะราชิตา นิโสนิสัง ปาลายันติ วิทังเสนติ อเสสะโต สาธุ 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 สังฆาตัง โลตังกะวิทู ตันติพุทติง นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ ตัสสาเกสีสโต ยะถาคงคา โสตัง ปะวัตตันติ มาระเสนา ปฏิทาตุง ปริมาณานุภาเวนะ มาระเสนา ปะราชิตา นิโสนิสัง ปาลายันติ วิทังเสนติ อเสสะโต สาธุ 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 สังฆาตัง โลกะวิทู ตันติพุทติง นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ ตัสสาเกสีสโต ยะถาคงคา โสตัง ปะวัตตันติ มาระเสนา ปฏิทาตุง ปริมาณานุภาเวนะ มาระเสนา ปะราชิตา นิโสนิสัง ปาลายันติ วิทังเสนติ อเสสะโต สาธุ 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 สังฆาตัง โลตังกะวิทู ตันติพุทติง นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ ตัสสาเกสีสโต ยะถาคงคา โสตัง ปะวัตตันติ มาระเสนา ปฏิทาตุง ปริมาณานุภาเวนะ มาระเสนา ปะราชิตา นิโสนิสัง ปาลายันติ วิทังเสนติ เสสะโต สาธุ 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 สังฆาตัง โลตังกะวิทู ตันติพุทติง นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ ตัสสาเกสีสโต ยะถาคงคา โสตัง ปะวัตตันติ มาระเสนา ปฏิทาตุง ปริมาณานุภาเวนะ มาระเสนา ปะราชิตา นิโสนิสัง ปาลายันติ วิทังเสนติ อะเสสะโต สาธุ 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 สังฆาตัง โลตังกะวิทู ตันติพุทติง นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ ตัสสาเกสีสโต ยะถาคงคา โสตัง ปะวัตตันติ มาระเสนา ปฏิทาตุง ปริมาณานุภาเวนะ มาระเสนา ปะราชิตา นิโสนิสัง ปาลายันติ วิทังเสนติ อะเสสะโต สาธุ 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 สังฆาตัง โลตังกะวิทู ตันติพุทติง นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ ตัสสาเกสีสโต ยะถาคงคา โสตัง ปะวัตตันติ มาระเสนา ปฏิทาตุง ปริมาณานุภาเวนะ มาระเสนา ปะราชิตา นิโสนิสัง ปาลายันติ วิทังเสนติ อะเสสะโต สาธุ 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 สังฆาตัง โลตังกะวิทู ตันติพุทติง นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ ตัสสาเกสีสโต ยะถาคงคา โสตัง ปะวัตตันติ มาระเสนา ปฏิทาตุง ปริมาณานุภาเวนะ มาระเสนา ปะราชิตา นิโสนิสัง ปาลายันติ วิทังเสนติ อะเสสะโต สาธุ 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 สังฆาตัง โลตังกะวิทู ตันติพุทติง นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ ตัสสาเกสีสโต ยะถาคงคา โสตัง ปะวัตตันติ มาระเสนา ปฏิทาตุง ปริมาณานุภาเวนะ มาระเสนา ปะราชิตา นิโสนิสัง ปาลายันติ วิทังเสนติ อะเสสะโต สาธุ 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 สังฆาตัง โลตังกะวิทู ตันติพุทติง นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ ตัสสาเกสีสโต ยะถาคงคา โสตัง ปะวัตตันติ มาระเสนา ปฏิทาตุง ปริมาณานุภาเวนะ มาระเสนา ปะราชิตา นิโสนิสัง ปาลายันติ วิทังเสนติ อะเสสะโต สาธุ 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 สังฆาตัง โลตังกะวิทู ตันติพุทติง นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ ตัสสาเกสีสโต ยะถาคงคา โสตัง ปะวัตตันติ มาระเสนา ปฏิทาตุง ปริมาณานุภาเวนะ มาระเสนา ปราชิตา นิโสนิสัง ปาลายันติ วิทังเสนติ อาเสสะโต สาธุ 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 สังฆาตัง โลตังกะวิทู ตันติพุทติง นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ ตัสสาเกสีสโต ยะถาคงคา โสตัง ปะวัตตันติ มาระเสนา ปฏิทาตุง ปริมาณานุภาเวนะ มาระเสนา ปราชิตา นิโสนิสัง ปาลายันติ วิทังเสนติ อาเสสะโต สาธุ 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 สังฆาตัง โลตังกะวิทู ตันติพุทติง โมพุทธายะ นะมะพะทะ ตัสสาเกสีสโต ยะถาคงคา โสตัง ปะวัตตันติ มาระเสนา ปฏิทาตุง ปริมาณานุภาเวนะ มาระเสนา ปราชิตา นิโสนิสัง ปาลายันติ วิทังเสนติ อาเสสะโต สาธุ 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 สังฆาตัง โลตังกะวิทู ตันติพุทติง นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ ตัสสาเกสีสโต ยะถาคงคา โสตัง ปะวัตตันติ มาระเสนา ปฏิทาตุง ปริมาณานุภาเวนะ มาระเสนา ปะราชิตานิโสนิสัง ปาลายันติ วิทังเสนติ อเสสะโต สาธุ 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 สังฆาตัง โลตังกะวิทู ตันติพุทติง นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ ตัสสาเกสีสโต ยะถาคงคา โสตัง ปะวัตตันติ มาระเสนา ปฏิทาตุง ปริมาณานุภาเวนะ มาระเสนา ปะราชิตา นิโสนิสัง ปาลายันติ วิทังเสนติ อเสสะโต สาธุ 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 สังฆาตัง โลตังกะวิทู ตันติพุทติง นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ ตัสสาเกสีสโต ยะถาคงคา โสตัง ปะวัตตันติ มาระเสนา ปฏิทาตุง ปริมาณานุภาเวนะ มาระเสนา ปะราชิตา นิโสนิสัง ปาลายันติ วิทังเสนติ อเสสะโต สาธุ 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 สังฆาตัง โลตังกะวิทู ตันติพุทติง นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ ตัสสาเกสีสโต ยะถาคงคา โสตัง ปะวัตตันติ มาระเสนา ปฏิทาปริมาณานุภาเวนะ มาระเสนา ปะราชิตา นิโสนิสัง ปาลายันติ วิทังเสนติ อาเสสะโต สาธุ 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 สังฆาตัง โลตังกะวิทู ตันติพุทติง นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ ตัสสาเกสีสโต ยะถาคงคา โสตัง ปะวัตตันติ มาระเสนา ปฏิทาตุง ปริมาณานุภาเวนะ มาระเสนา ปะราชิตา นิโสนิสัง ปาลายันติ วิทังเสนติ อาเสสะโต สาธุ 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 สังฆาตัง โลตังกะวิทู ตันติพุทติง นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ ตัสสาเกสีสโต ยะถาคงคา โสตัง ปะวัตตันติ มาระเสนา ปฏิทาตุง ปริมาณานุภาเวนะ มาระเสนา ปะราชิตา นิโสนิสัง ปาลายันติ วิทังเสนติ อาเสสะโต สาธุ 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 สังฆาตัง โลตังกะวิทู ตันติพุทติง นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ ตัสสา เกสีสโต ยะถาคงคา โสตัง ปะวัตตันติ มาระเสนา ปะฏิทาตุง ปะริมาณานุภาเวนะ มาระเสนา ปะราชิตา นิโสนิสัง ปาลายันติ วิทังเสนติ สะโต สาธุ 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 สังฆาตัง โลตังกะวิทู ตันติพุทติง นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ ความเชื่อในสมัยโบราณ คนไทยบูชากราบไหว้พระแม่ธรณี ก่อนออกเดินทางหรือก่อนทำการค้า หรือไปที่ใดๆ เพราะพระแม่ธรณี คือเทวีแห่งพื้นดิน ที่จะช่วยนำ ช่วยเปิดทางสะดวกในการทำมาหากินคล่อง ยอดขายปัง และยังปกปักรักษาตัวเรา ยิ่งการบูชาพระแม่ธรณี ในกลุ่มคนค้าขายยิ่งมีความเชื่อว่าเป็นสิริมงคลมาก จะได้เป็นเศรษฐี เจ้าของที่ดิน มีเงินทองร่ำรวยนั่นเอง ในปัจจุบันหลายคนมักสวดบูชาพระแม่ธรณีเพื่อเปิดทางให้สำเร็จ ไม่มีอะไรติดขัด ขอความคล่องตัว ขอเงินทอง ขอเรื่องเกี่ยวกับการซื้อขายที่ดิน การอยู่อาศัยให้ร่มเย็นเป็นสุข โดยหากไม่สะดวกไปสถานที่แม่พระธรณีประทับ สะดวกไหว้กลางแจ้งก็สามารถทำได้เช่นกัน พระแม่ธรณีช่วยเรื่องอะไร หนึ่ง ขอเรื่องซื้อบ้านย้ายบ้านขายบ้าน สอง ขอเรื่องการทำยอดขายของ ขอเรื่องเงิน สาม ขอเรื่องการทำธุรกิจให้เฮงเฮงรวยรวย การค้าขาย เงินทองไหลมาเทมา สี่ ขอให้ทางเปิด ทำมาหากินสะดวก คล่องตัว ขอเปิดดวงไม่ให้มีเรื่องใดมา